ความคิดของคุณ สร้างความรู้สึกของคุณ ความรู้สึกของคุณ สร้างการสั่นสะเทือนของคุณ การสั่นสะเทือนของคุณ สร้างชีวิตของคุณ คุณจงเลือกอยู่กับความคิด คำพูด และการกระทำ ในเชิงบวก ในเชิงสร้างสรรค์ ในด้านที่ดี เพื่อดึงดูดสิ่งดีๆ และสร้างชีวิตที่ดีในแบบที่คุณต้องการ ฉันอนุญาตให้ตัวเองมั่งคั่งขึ้นทุกวัน ฉันอนุญาตให้ตัวเองมั่งคั่งขึ้นทุกวัน ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือในทุกด้าน ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือในทุกด้าน เงินจำนวนมากจากทั่วโลกเดินทางมาหาฉัน เงินจำนวนมากจากทั่วโลกเดินทางมาหาฉัน ฉันเป็นคนร่ำรวย ฉันเป็นมหาเศรษฐี ฉันเป็นคนร่ำรวย ฉันเป็นมหาเศรษฐี ฉันอนุญาตให้ตัวเองมั่งคั่งขึ้นทุกวัน ฉันอนุญาตให้ตัวเองมั่งคั่งขึ้นทุกวัน ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือในทุกด้าน ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือในทุกด้าน เงินจำนวนมากจากทั่วโลกเดินทางมาหาฉัน เงินจำนวนมากจากทั่วโลกเดินทางมาหาฉัน ฉันเป็นคนร่ำรวย ฉันเป็นมหาเศรษฐี ฉันเป็นคนร่ำรวย ฉันเป็นมหาเศรษฐี ฉันอนุญาตให้ตัวเองมั่งคั่งขึ้นทุกวัน ฉันอนุญาตให้ตัวเองมั่งคั่งขึ้นทุกวัน ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือในทุกด้าน ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือในทุกด้าน เงินจำนวนมากจากทั่วโลกเดินทางมาหาฉัน เงินจำนวนมากจากทั่วโลกเดินทางมาหาฉัน ฉันเป็นคนร่ำรวย ฉันเป็นมหาเศรษฐี ฉันเป็นคนร่ำรวย ฉันเป็นมหาเศรษฐี ฉันอนุญาตให้ตัวเองมั่งคั่งขึ้นทุกวัน ฉันอนุญาตให้ตัวเองมั่งคั่งขึ้นทุกวัน ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือในทุกด้าน ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือในทุกด้าน เงินจำนวนมากจากทั่วโลกเดินทางมาหาฉัน เงินจำนวนมากจากทั่วโลกเดินทางมาหาฉัน ฉันเป็นคนร่ำรวย ฉันเป็นมหาเศรษฐี ฉันเป็นคนร่ำรวย ฉันเป็นมหาเศรษฐี ฉันอนุญาตให้ตัวเองมั่งคั่งขึ้นทุกวัน ฉันอนุญาตให้ตัวเองมั่งคั่งขึ้นทุกวัน ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือในทุกด้าน ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือในทุกด้าน เงินจำนวนมากจากทั่วโลกเดินทางมาหาฉัน เงินจำนวนมากจากทั่วโลกเดินทางมาหาฉัน ฉันเป็นคนร่ำรวย ฉันเป็นมหาเศรษฐี ฉันเป็นคนร่ำรวย ฉันเป็นมหาเศรษฐี ฉันอนุญาตให้ตัวเองมั่งคั่งขึ้นทุกวัน ฉันอนุญาตให้ตัวเองมั่งคั่งขึ้นทุกวัน ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือในทุกด้าน ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือในทุกด้าน เงินจำนวนมากจากทั่วโลกเดินทางมาหาฉัน เงินจำนวนมากจากทั่วโลกเดินทางมาหาฉัน ฉันเป็นคนร่ำรวย ฉันเป็นมหาเศรษฐี ฉันเป็นคนร่ำรวย ฉันเป็นมหาเศรษฐี ฉันอนุญาตให้ตัวเองมั่งคั่งขึ้นทุกวัน ฉันอนุญาตให้ตัวเองมั่งคั่งขึ้นทุกวัน ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือในทุกด้าน ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือในทุกด้าน เงินจำนวนมากจากทั่วโลกเดินทางมาหาฉัน เงินจำนวนมากจากทั่วโลกเดินทางมาหาฉัน ฉันเป็นคนร่ำรวย ฉันเป็นมหาเศรษฐี ฉันเป็นคนร่ำรวย ฉันเป็นมหาเศรษฐี ฉันอนุญาตให้ตัวเองมั่งคั่งขึ้นทุกวัน ฉันอนุญาตให้ตัวเองมั่งคั่งขึ้นทุกวัน ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือในทุกด้าน ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือในทุกด้าน เงินจำนวนมากจากทั่วโลกเดินทางมาหาฉัน เงินจำนวนมากจากทั่วโลกเดินทางมาหาฉัน ฉันเป็นคนร่ำรวย ฉันเป็นมหาเศรษฐี ฉันเป็นคนร่ำรวย ฉันเป็นมหาเศรษฐี ฉันอนุญาตให้ตัวเองมั่งคั่งขึ้นทุกวัน ฉันอนุญาตให้ตัวเองมั่งคั่งขึ้นทุกวัน ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือในทุกด้าน ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือในทุกด้าน เงินจำนวนมากจากทั่วโลกเดินทางมาหาฉัน เงินจำนวนมากจากทั่วโลกเดินทางมาหาฉัน ฉันเป็นคนร่ำรวย ฉันเป็นมหาเศรษฐี ฉันเป็นคนร่ำรวย ฉันเป็นมหาเศรษฐี ฉันอนุญาตให้ตัวเองมั่งคั่งขึ้นทุกวัน ฉันอนุญาตให้ตัวเองมั่งคั่งขึ้นทุกวัน ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือในทุกด้าน ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือในทุกด้าน เงินจำนวนมากจากทั่วโลกเดินทางมาหาฉัน เงินจำนวนมากจากทั่วโลกเดินทางมาหาฉัน ฉันเป็นคนร่ำรวย ฉันเป็นมหาเศรษฐี ฉันเป็นคนร่ำรวย ฉันเป็นมหาเศรษฐี ฉันอนุญาตให้ตัวเองมั่งคั่งขึ้นทุกวัน ฉันอนุญาตให้ตัวเองมั่งคั่งขึ้นทุกวัน ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือในทุกด้าน ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือในทุกด้าน เงินจำนวนมากจากทั่วโลกเดินทางมาหาฉัน เงินจำนวนมากจากทั่วโลกเดินทางมาหาฉัน ฉันเป็นคนร่ำรวย ฉันเป็นมหาเศรษฐี ฉันเป็นคนร่ำรวย ฉันเป็นมหาเศรษฐี ฉันอนุญาตให้ตัวเองมั่งคั่งขึ้นทุกวัน ฉันอนุญาตให้ตัวเองมั่งคั่งขึ้นทุกวัน ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือในทุกด้าน ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือในทุกด้าน เงินจำนวนมากจากทั่วโลกเดินทางมาหาฉัน เงินจำนวนมากจากทั่วโลกเดินทางมาหาฉัน ฉันเป็นคนร่ำรวย ฉันเป็นมหาเศรษฐี ฉันเป็นคนร่ำรวย ฉันเป็นมหาเศรษฐี ฉันอนุญาตให้ตัวเองมั่งคั่งขึ้นทุกวัน ฉันอนุญาตให้ตัวเองมั่งคั่งขึ้นทุกวัน ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือในทุกด้าน ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือในทุกด้าน เงินจำนวนมากจากทั่วโลกเดินทางมาหาฉัน เงินจำนวนมากจากทั่วโลกเดินทางมาหาฉัน ฉันเป็นคนร่ำรวย ฉันเป็นมหาเศรษฐี ฉันเป็นคนร่ำรวย ฉันเป็นมหาเศรษฐี ฉันอนุญาตให้ตัวเองมั่งคั่งขึ้นทุกวัน ฉันอนุญาตให้ตัวเองมั่งคั่งขึ้นทุกวัน ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือในทุกด้าน ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือในทุกด้าน เงินจำนวนมากจากทั่วโลกเดินทางมาหาฉัน เงินจำนวนมากจากทั่วโลกเดินทางมาหาฉัน ฉันเป็นคนร่ำรวย ฉันเป็นมหาเศรษฐี ฉันเป็นคนร่ำรวย ฉันเป็นมหาเศรษฐี ฉันอนุญาตให้ตัวเองมั่งคั่งขึ้นทุกวัน ฉันอนุญาตให้ตัวเองมั่งคั่งขึ้นทุกวัน ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือในทุกด้าน ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือในทุกด้าน เงินจำนวนมากจากทั่วโลกเดินทางมาหาฉัน เงินจำนวนมากจากทั่วโลกเดินทางมาหาฉัน ฉันเป็นคนร่ำรวย ฉันเป็นมหาเศรษฐี ฉันเป็นคนร่ำรวย ฉันเป็นมหาเศรษฐี ฉันอนุญาตให้ตัวเองมั่งคั่งขึ้นทุกวัน ฉันอนุญาตให้ตัวเองมั่งคั่งขึ้นทุกวัน ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือในทุกด้าน ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือในทุกด้าน เงินจำนวนมากจากทั่วโลกเดินทางมาหาฉัน เงินจำนวนมากจากทั่วโลกเดินทางมาหาฉัน ฉันเป็นคนร่ำรวย ฉันเป็นมหาเศรษฐี ฉันเป็นคนร่ำรวย ฉันเป็นมหาเศรษฐี ฉันอนุญาตให้ตัวเองมั่งคั่งขึ้นทุกวัน ฉันอนุญาตให้ตัวเองมั่งคั่งขึ้นทุกวัน ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือในทุกด้าน ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือในทุกด้าน เงินจำนวนมากจากทั่วโลกเดินทางมาหาฉัน เงินจำนวนมากจากทั่วโลกเดินทางมาหาฉัน ฉันเป็นคนร่ำรวย ฉันเป็นมหาเศรษฐี ฉันเป็นคนร่ำรวย ฉันเป็นมหาเศรษฐี ฉันอนุญาตให้ตัวเองมั่งคั่งขึ้นทุกวัน ฉันอนุญาตให้ตัวเองมั่งคั่งขึ้นทุกวัน ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือในทุกด้าน ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือในทุกด้าน เงินจำนวนมากจากทั่วโลกเดินทางมาหาฉัน เงินจำนวนมากจากทั่วโลกเดินทางมาหาฉัน ฉันเป็นคนร่ำรวย ฉันเป็นมหาเศรษฐี ฉันเป็นคนร่ำรวย ฉันเป็นมหาเศรษฐี ฉันอนุญาตให้ตัวเองมั่งคั่งขึ้นทุกวัน ฉันอนุญาตให้ตัวเองมั่งคั่งขึ้นทุกวัน ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือในทุกด้าน ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือในทุกด้าน เงินจำนวนมากจากทั่วโลกเดินทางมาหาฉัน เงินจำนวนมากจากทั่วโลกเดินทางมาหาฉัน ฉันเป็นคนร่ำรวย ฉันเป็นมหาเศรษฐี ฉันเป็นคนร่ำรวย ฉันเป็นมหาเศรษฐี ฉันอนุญาตให้ตัวเองมั่งคั่งขึ้นทุกวัน ฉันอนุญาตให้ตัวเองมั่งคั่งขึ้นทุกวัน ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือในทุกด้าน ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือในทุกด้าน เงินจำนวนมากจากทั่วโลกเดินทางมาหาฉัน เงินจำนวนมากจากทั่วโลกเดินทางมาหาฉัน ฉันเป็นคนร่ำรวย ฉันเป็นมหาเศรษฐี ฉันเป็นคนร่ำรวย ฉันเป็นมหาเศรษฐี ฉันอนุญาตให้ตัวเองมั่งคั่งขึ้นทุกวัน ฉันอนุญาตให้ตัวเองมั่งคั่งขึ้นทุกวัน ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือในทุกด้าน ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือในทุกด้าน เงินจำนวนมากจากทั่วโลกเดินทางมาหาฉัน เงินจำนวนมากจากทั่วโลกเดินทางมาหาฉัน ฉันเป็นคนร่ำรวย ฉันเป็นมหาเศรษฐี ฉันเป็นคนร่ำรวย ฉันเป็นมหาเศรษฐี ฉันอนุญาตให้ตัวเองมั่งคั่งขึ้นทุกวัน ฉันอนุญาตให้ตัวเองมั่งคั่งขึ้นทุกวัน ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือในทุกด้าน ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือในทุกด้าน เงินจำนวนมากจากทั่วโลกเดินทางมาหาฉัน เงินจำนวนมากจากทั่วโลกเดินทางมาหาฉัน ฉันเป็นคนร่ำรวย ฉันเป็นมหาเศรษฐี ฉันเป็นคนร่ำรวย ฉันเป็นมหาเศรษฐี ฉันอนุญาตให้ตัวเองมั่งคั่งขึ้นทุกวัน ฉันอนุญาตให้ตัวเองมั่งคั่งขึ้นทุกวัน ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือในทุกด้าน ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือในทุกด้าน เงินจำนวนมากจากทั่วโลกเดินทางมาหาฉัน เงินจำนวนมากจากทั่วโลกเดินทางมาหาฉัน ฉันเป็นคนร่ำรวย ฉันเป็นมหาเศรษฐี ฉันเป็นคนร่ำรวย ฉันเป็นมหาเศรษฐี ฉันอนุญาตให้ตัวเองมั่งคั่งขึ้นทุกวัน ฉันอนุญาตให้ตัวเองมั่งคั่งขึ้นทุกวัน ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือในทุกด้าน ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือในทุกด้าน เงินจำนวนมากจากทั่วโลกเดินทางมาหาฉัน เงินจำนวนมากจากทั่วโลกเดินทางมาหาฉัน ฉันเป็นคนร่ำรวย ฉันเป็นมหาเศรษฐี ฉันเป็นคนร่ำรวย ฉันเป็นมหาเศรษฐี ฉันอนุญาตให้ตัวเองมั่งคั่งขึ้นทุกวัน ฉันอนุญาตให้ตัวเองมั่งคั่งขึ้นทุกวัน ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือในทุกด้าน ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือในทุกด้าน เงินจำนวนมากจากทั่วโลกเดินทางมาหาฉัน เงินจำนวนมากจากทั่วโลกเดินทางมาหาฉัน ฉันเป็นคนร่ำรวย ฉันเป็นมหาเศรษฐี ฉันเป็นคนร่ำรวย ฉันเป็นมหาเศรษฐี